สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็พวกเราก็ยังอยู่ที่กรุงปรากนะคะ พวกเราตื่นกันแต่เช้าน่าจะประมาณหกโมง แล้วก็เตรียม เอ่อ เดินทางไปที่เมือง karlovy vary ตอนเช้าๆที่สะพานชาลบิดนี่ก็ยังไม่มีผู้คนนะคะ ถ้าใครที่อยากถ่ายรูปสวยๆ ได้วิวสวยๆ ตรงนี้เราเจอเจ้าสาวมาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย พวกเราจะไปขึ้น เอ่อ รถบัสที่สถานีรถบัสฟลอเรนซ์ ซึ่งห่างจากที่พักก็ประมาณ สอง กิโล พวกเราก็ไม่ได้เตรียมของอะไรไปเลย แค่กระเป๋าเป้ใบเดียวนะคะ เพราะว่าก็จะไปกลับ การเที่ยวที่เมืองนี้ก็สามารถเดินไปกลับได้ และแล้วก็มาถึงสถานีรถบัสนะคะ ซึ่งก็มาตรงเวลามากประมาณ แปดโมงเช้า คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนก็มีเอเชียบ้าง แล้วก็มีฝรั่งด้วยนะคะ ที่นั่งก็ เอ่อ สะอาด แล้วก็กว้างขวาง มีห้องน้ำด้วย คนขับรถก็ใจดีมากๆ ขับ smooth สุดๆ ทาชิก็นั่งชิลๆ พวกเราก็เริ่มออกจากกรุงปรากแล้วนะคะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่เมือง karlovy vary แล้วก็มองภาพจากมุมไกลก็จะเห็นปราสาทแห่งกรุงปรากด้วย
ใช่เหรอ
ระยะเวลาเดินทางก็จะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ พวกเราก็จะถึง karlovy vary ระหว่างทางก็ดูวิวสองข้างทางนะคะ ตึกรามบ้านช่อง แล้วก็ที่นี่ก็ระบบขนส่งสาธารณะรถรางสะดวกสบาย ถนนหนทางก็ดูสะอาดแล้วก็สบายๆนะคะ รถก็ไม่เยอะมาก บรรยากาศสองข้างทางสวยวิวเขียวมาก ตึกรามบ้านช่อง และแล้วพวกเราก็มาถึงเมือง karlovy vary หลังจากที่รถบัสจอดพวกเราก็เดินไปยังแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเมืองแห่งสปานะคะ หรือน้ำพุร้อน ที่นี่ก็จะเป็น เอ่อ มรดกโลกเหมือนกันนะคะ ยูเนสโก ระหว่างทางที่เราเดินไป พวกเราก็จะไป เอ่อ เจอคล้ายๆสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็จะมีรถม้าซึ่งรอรับนักท่องเที่ยวอยู่ ใครที่ต้องการนั่งรถม้าชมเมืองก็สามารถไปใช้บริการได้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเมือง Karlovy Vary เนื่องจากว่าพวกเรามากันแต่เช้านะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีผู้คนมากเท่าไหร่ พวกเราก็เริ่มหิว แล้วก็มานั่งอยู่ที่กลางสวนสาธารณะนะคะ ซึ่งบรรยากาศชิลๆ แต่อากาศวันนี้หนาวมากประมาณ หก องศา ขนาดนั่งตากแดดแล้วยังหนาวอยู่เลย อันนี้เป็นเมนูอาหารเช้าของพวกเรา อิ่มอร่อยท่ามกลางวิวสวยบรรยากาศเย็นมาก บริเวณรอบๆก็จะตกแต่งด้วยดอกทิวลิปนะคะ ส่วนรถม้าก็จะค่อยๆ slow life ไปเรื่อยๆตามถนนรอรับนักท่องเที่ยว พวกเราก็เดินเข้ามาตรงใจกลางเมืองแล้วนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำโฮเล่แม่น้ำเทปล่านะคะ บรรยากาศสวยมาก ตึกสองข้างทางสถาปัตยกรรมนี่ถือว่าสุดยอดเลย ก็ได้รับการบรรจุเป็นมรดกโลกนะคะ ผู้คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อากาศหนาวสุดๆระหว่างทางเดินนะคะ เขาก็จะเริ่มมีปลูกประดับตกแต่งดอกทิวลิปนะคะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายสีสวยงามสดใสเป็นที่ประทับใจของคนเดินทางที่นี่นะคะ นี่ก็เป็นที่สร้างสีสันให้กับเมือง Karlovy นะคะ เขาก็จะยืนอยู่ตรงนี้นิ่งๆ แล้วก็มีคนบริจาคให้ บริเวณนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะที่ไหลผ่าน Karlovy แล้วก็ตึกรามบ้านช่องสวยงาม บรรยากาศวิวรอบๆ ผู้คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะคะ แดดเริ่มส่องนิดนึง ทำให้อุณหภูมิดีขึ้นมาหน่อย ซึ่งก่อนหน้านั้นหนาวสุดๆ นี่ก็จะเป็นขายของที่ระลึกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆเหยือกแก้วน้ำ เพราะว่าเขาก็จะเอาไว้ดื่มน้ำพุนะคะ น้ำพุร้อน ซึ่งก็จะเป็นน้ำแร่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีวิตามินแร่ธาตุหลายชนิด พวกเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศสองข้างทาง แดดเริ่มส่อง สวยงามมาก ตึกรามบ้านช่องเป็นระเบียบ แล้วก็จะมีรถม้าคอย เอ่อ ให้บริการหากใครที่สนใจนั่งชมเมืองก็ใช้บริการรถม้าได้ แต่ว่าราคานี่ต้องสอบถามอีกที นี้ก็จะเป็นร้านกิฟต์ เอ่อ เบียร์กิฟต์ น่ารักน่ารัก ตรงนั้นจะเป็นไทยมัสซาจร้านนวดไทยนะคะ ซึ่งร้านนวดก็จะเจอได้ที่ทุกที่ในยุโรป ที่ออสเตรียก็มีนะคะ แล้วก็ที่กรุงปรากก็มี คาราวีก็มี แสดงว่าการนวดของไทยเราได้รับการยอมรับทั่วโลก บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่ผู้คนจะชอบมาดื่มน้ำแร่น้ำพุร้อนนะคะ เขาก็จะเอา เอ่อ เหมือนเป็นเหยือกแก้วน้ำหรือขวดน้ำมาเติมแล้วก็ดื่ม อุณหภูมิก็จะประมาณ หกสิบ องศานะคะ ซึ่งก็ เอ่อ ดื่มได้พอดีเลย แล้วก็รสชาติก็จะอร่อย ออกเค็มๆนิดนึง แต่ก็ไม่เค็มมาก ช่วยให้สุขภาพมีวิตามินแร่ธาตุนะคะ ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงนี่เลย หกสิบ องศา เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ก็มีควันขึ้นนิดนึงนะคะ แวรี่ เออ เอาใส่เลย ใส่ หกสิบซีซี
Now need to put and do down. Papa, not like this. This.
ตรงนี้จะเป็น hot spring นะคะ ราเมนโบโบดา อุณหภูมิประมาณ หกสิบองศา
มันร้อนเกินไป
ดีไหมล่ะ ทาชิชอบไหม
ถ้ามันร้อนเกินไป
แต่มันแค่หกสิบ มันก็เท่ากับนมของทาชินะ เท่ากับที่ทาชิกินนม
ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้น
ใช่เหรอ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นร้านนวดไทย พวกเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมี เอ่อ เจอกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ด้วย บางคนก็จะมาเป็นกลุ่ม แล้วก็มาถ่ายรูปกับ I love Vary Karlovy Vary พวกเราก็มาเจอกับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่นะคะ ไม่แน่ใจว่ามาจากยุโรปหรือทวีปอเมริกา เขาก็จะมาเป็นทีมเลย
Seem like Venice. Not what church.
บริเวณที่เรามองเห็นไกลๆนั้นก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ที่สำคัญของ Karlovy Vary ตั้งสูงเด่นสวยงามมากนะคะ บรรยากาศดีมากๆ สำหรับเมือง Karlovy Vary นะคะ ก็เป็นเมืองสปาในภูมิภาคคาร์โลวีของสาธารณ Czech นะคะ ซึ่งจะมีประกาประชากรอยู่แค่ สี่หมื่นเก้าพัน คนเท่านั้น ตั้งอยู่ที่จุดบรรจบของแม่น้ำโฮเร่และก็แม่น้ำเทปรานะคะ ซึ่งตั้งชื่อตามเจ้าใจชานที่สี่ แล้วก็เป็นจักรพรรดิแห่งศักดิ์สิทธิ์ของโรมันแล้วก็กษัตริย์แห่งโบฮีเมีย ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเมืองนี้ เมือง Karlovy นะคะ ก็จะมีน้ำพุร้อนอยู่หลายแห่งมาก จะมีน้ำพุหลักๆทั้งหมด สิบสาม แห่ง แล้วก็ขนาดเล็กอีกตั้ง สามร้อย แห่ง แล้วก็มีแม่น้ำเทปราเธอที่มีน้ำอุ่นและเป็นเมืองเป็นเมืองสปาที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดในสาธารณ Czech นะคะ แล้วก็เป็นมีการอนุรักษ์ไว้อย่างดีและได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย แล้วก็เป็นสปาคอมเพล็กซ์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะคะ แล้วก็เป็นมรดกโลกด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณน้ำพุที่พวยพุ่งทะยานขึ้นสูงที่สุดนะคะ เขาก็จะทำไว้ให้นักท่องเที่ยว หลายๆคนก็จะมายืนแล้วก็ เอ่อผ่อนคลายกับไอจากน้ำพุ ซึ่งผ่อนคลายช่วยได้มากทีเดียว น้ำพุก็พวยพุ่งขึ้นสูงมากเลยนะคะ จากข้างบน แล้วก็อุณหภูมินี้น่าจะประมาณ หกสิบ องศา
โอ้ระเบิดขึ้นตรงนั้นเลย
เป็นวารีบำบัดนะคะ
มาสิจะจะอาบน้ำ มาสิ
ไปใกล้ๆอีกเหรอ
ใกล้ๆกว่านี้
เออโอเค ถ้างั้นได้ ตรงนี้นะคะก็จะอุณหภูมิ เจ็ดสิบสอง องศาร้อนกว่าเดิม ซึ่งพวกเราก็สามารถมาดื่มได้ที่นี่ รู้ รู้สึกเหมือนจะอุ่นๆไปจนถึงร้อนเลยนะคะ รสชาติก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือรสชาติแบบน้ำแร่ มีเค็มๆนิดนึง อร่อยดี ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย